สืบสยองในคืนหลอน ในคืนที่มืดมิดและเงียบสงัดเสียงเครื่องยนต์รถยนต์ดังแว่วมาจากถนนเส้นเล็กที่ทอดยาวผ่านป่าทึบไอ้นักสืบหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีกำลังขับรถมุ่งหน้าสู่จุดหมายของเขาคฤหาสน์โบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาห่างไกลผู้คน ไอเพิ่งเข้าร่วมงานในกองสืบสวนได้เพียงสองเดือนเขาเป็นคนหนุ่มไฟแรงที่มีความฝัน อยากเป็นนักสืบที่เก่งที่สุดแต่ด้วยประสบการณ์ที่น้อยทำให้เขาถูกเพื่อนร่วมงานมองข้ามมาตลอด คดีนี้จึงเป็นโอกาสทองที่เขาจะได้พิสูจน์ฝีมือ เมื่อรถแล่นมาถึงหน้าประตูรั้วเหล็กดัดสนิมเครอาไอชะลอรถและมองผ่านกระจกหน้ารถเขาเห็นคฤหาสน์ขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าตัวบ้านสร้างด้วยหินอ่อนสีเทาเข้มหน้าต่างบานใหญ่เรียงรายโดยรอบแต่ไม่มีแสงไฟสว่างออกมาจากภายในเลยแม้แต่ดวงเดียว ไอสูดหายใจลึกพยายามสะกดกลั้นความรู้สึกหวาดหวั่น ที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจเขาลงจากรถพร้อมกระเป๋าเอกสารและไฟฉายก่อน จะเดินตรงไปที่ประตูรั้ว เสียงเอียดอาดของประตูเหล็กดังขึ้นในความเงียบทำให้ไอซ์สะดุ้งเล็กน้อยเขาเดินผ่านสวนหย่อมที่รกร้างไม่ได้รับการดูแลต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุมทางเดินทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เมื่อมาถึงหน้าประตูบ้านไอซ์สังเกตเห็นรูปปั้นสิงโตหินอ่อนสองตัวประดับอยู่สองข้างบันไดดวงตาของมันดูเหมือน จ้องมองมาที่เขาอย่างน่าขนลุกไอซ์รวบรวมความกล้าและเคาะประตู เสียงเคาะดังก้องไปทั่วบ้านแต่ไม่มีใครมาเปิดประตูไอซ์ลองเคาะอีกครั้งคราวนี้แรงขึ้นทันใดนั้นประตูก็เปิดออกเองอย่างช้าๆพร้อมเสียงเอียดอาดน่าขนลุก ไอซ์ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจก้าวเข้าไปในบ้านเขาเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆห้องโถงใหญ่ที่ตกแต่ง ด้วยเฟอร์นิเจอร์โบราณหรูหราแต่ทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยผ้าคลุมสีขาวฝุ่นหนาเตอะลอยฟุ้งในอากาศ มีใครอยู่ไหมครับไอซ์เอ่ยถามเสียงดังแต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆนอกจากเสียงสะท้อนของตัวเขาเอง ขณะที่ไอซ์กำลังสำรวจห้องโถงเขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบนหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเขาค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปอย่างระมัดระวังพยายามไม่ให้เกิดเสียงดัง เมื่อขึ้นมาถึงชั้นสองไอซ์เห็นทางเดินยาวที่มีประตูห้องเรียงรายอยู่สองข้างเขาเดินไปตามทางเดินอย่างช้าๆสังเกตเห็นภาพวาดเก่าแก่บนผนังเป็นภาพบุคคลที่ดูเคร่งขรึม และน่ากลัว ทันใดนั้นไอซ์ได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากห้องสุดทางเดินเขารีบวิ่งไปที่ห้องนั้น ทันทีเมื่อเปิดประตูเข้าไปเขาพบกับภาพที่ทำให้เขาต้องช็อก การค้นพบที่น่าสะพรึงกลัวห้องนอนใหญ่ ถูกทำลายย่อยยับเฟอร์นิเจอร์กระจัดกระจายกระจกแตกเป็นเสี่ยงๆและมีคราบเลือดกระจายอยู่ทั่วห้องแต่สิ่งที่ทำให้ไอตกใจที่สุดคือร่างของชายวัยกลางคนนอนจมกองเลือดอยู่กลางห้อง ไอรีบเข้าไปตรวจสอบร่างนั้นแต่ชายคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วเขาสังเกตเห็นบาดแผลหลายแห่งบนร่างของผู้ตายบ่งบอกว่าถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม ขณะที่กำลังตรวจสอบศพไอซ์รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านหลังคอของเขาเขาหันไปมองรอบๆห้องอย่างระแวดระวังแต่ไม่เห็นอะไรผิดปกติ ไอซ์เริ่มสำรวจห้องอย่างละเอียดเขาพบกระดาษแผ่นหนึ่งซุกอยู่ใต้เตียงมีข้อความเขียนด้วยลายมือวัดว่า มันกลับมาแล้วช่วยด้วย ทำให้เขาสงสัยว่าผู้ตายพยายามจะสื่ออะไร ขณะที่กำลังจดบันทึกไอซ์ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอกห้องเขารีบซ่อนตัวหลังตู้เสื้อผ้าทันทีประตูห้องเปิดออกช้าๆและชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามา ชายชราผู้นั้นสวมชุดคนใช้ท่าทางตื่นตระหนกเขามองไปรอบๆห้องก่อน จะเดินเข้าไปใกล้ศพไอซ์สังเกตเห็นว่าชายชราผู้นี้กำลังร้องไห้ ไอซ์ตัดสินใจเผยตัวคุณเป็นใครครับเขาถามพลางชูบัตรประจำตัวนักสืบ ชายชราสะดุ้งและหันมามองไอซ์ด้วยความตกใจ ผมผมชื่อจอห์นเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้ครับเขาตอบเสียงสั่น ผมได้ยินเสียงดังจากห้องนี้เลยมาดูแต่ไม่นึกว่าจะ คุณรู้จักผู้ตายหรือเปล่าครับไอซ์ถามต่อ เขาคือนายโรเบิร์ตเจ้าของบ้านหลังนี้ครับจอห์นตอบพลางสะอื้นเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เมื่อสองเดือนก่อน ไอซ์จดบันทึกข้อมูลที่ได้รับก่อนจะถามต่อคุณเห็นหรือได้ยินอะไรผิดปกติก่อนหน้านี้ไหมครับ จอห์นลังเลครู่หนึ่งก่อนจะตอบผมผมได้ยินเสียงแปลกๆในบ้านมาหลายคืนแล้วครับเหมือนเสียงคนเดินแต่ตอนที่ผมออกไปดูกลับไม่เจอใครและบางครั้งผมรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เห็นใคร ไอซ์รู้สึกขนลุกกับคำบอกเล่าของจอห์นแต่เขาพยายามรักษาความเป็นมืออาชีพไว้แล้วคุณโรเบิร์ตต่อล่ะครับ เขาเคยพูดถึงเรื่องแบบนี้บ้างไหม จอห์นพยักหน้าเขาบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยในบ้านหลังนี้เขาพยายามจะย้ายออกแต่ ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับวูบลงทำให้ทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิทไอรีบเปิดไฟฉายแต่แสงไฟกลับริบหรี่ผิดปกติ มีอะไรผิดปกติไอพึมพำแต่ยังไม่ทันขาดคำเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากทางเดินทั้งเขาและจอห์นรีบวิ่งออกไปดู เมื่อออกมาถึงทางเดินพวกเขาเห็นเงาดำทะมึนเคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็วก่อนจะหายลับไปทางบันไดไอรีบวิ่งตามไปแต่เมื่อลงมาถึงชั้นล่างกลับไม่พบร่องรอยใดๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไอพูด ไอและจอห์นยืนอยู่ในห้องโถงชั้นล่างสีหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน คุณจอห์นคุณเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไหม ไอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ จอห์นส่ายหน้าไม่เคยเห็นชัดเจนขนาดนี้ครับแต่ผมเคยรู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่งในบ้านนี้มาตลอด ไอพยายามคิดอย่างมีเหตุผล เราต้องหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลให้ได้บางทีอาจจะมีคนแอบเข้ามาในบ้าน ทั้งสองคนเริ่มสำรวจชั้นล่างอย่างละเอียด ขณะที่กำลังตรวจสอบห้องทำงานไอสังเกตเห็นตู้หนังสือที่ดูผิดปกติ คุณจอห์นดูตู้หนังสือนั่นสิครับมันดูเหมือนจะเคลื่อนที่ได้ จอห์นเข้ามาดูใกล้ๆจริงด้วยครับผมไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเลย ไอซ์ลองผลักตู้หนังสือและมันก็เลื่อนเปิดออกเผยให้เห็นทางเดินลับที่มืดมิด ทางลับไอซ์พึมพำคุณรู้เรื่องนี้ไหมครับ จอห์นส่ายหน้าอย่างตกใจไม่เลยครับผมไม่เคยรู้มาก่อน ไอซ์ตัดสินใจที่จะสำรวจทางเดินลับนี้เขาหยิบไฟฉายออกมาและเริ่มเดินเข้าไป โดยมีจอห์นตามหลังมาติดๆทางเดินแคบและมืดอากาศเย็นชื้นและมีกลิ่นอับพวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องใต้ดินขนาดใหญ่ ในห้องนั้นเต็มไปด้วยชั้นวางของเก่า และกล่องกระดาษมากมายไอเริ่มค้นหาอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นเบาะแส ขณะที่กำลังค้นหาเขาพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งซุกอยู่ในกล่องเก่าเขาเปิดอ่านและพบว่าเป็นบันทึกของเจ้าของบ้านคนก่อน คุณจอห์นฟังนี่สิครับไออ่านข้อความในสมุดบันทึก ยี่สิบ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ฉันไม่สามารถทนอยู่ในบ้านนี้ได้อีกต่อไปเสียงกรีดร้องภาพหลอนมันทรมานฉันทุกคืนฉัน ต้องหนีไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะฆ่าฉันเหมือนที่มันได้ฆ่าคนอื่นๆ จอห์นฟังด้วยสีหน้าตกใจนี่มันหมายความว่ายังไงกันครับ ไอพลิกอ่านหน้าต่อไปดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้จะมีประวัติการฆาตกรรมมายาวนาน เจ้าของบ้านคนก่อนๆล้วนเสียชีวิตอย่างน่าสงสัย ขณะที่กำลังอ่านบันทึกไอรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านหลังคอของเขาเขาหันไปมองและเห็นเงาดำทะมึนยืนอยู่ที่มุมห้อง คุณจอห์นระวังไอตะโกน จอห์นหันไปมองและร้องด้วยความตกใจเงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้พวกเขา ไอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างเขาพยายามขยับตัวแต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง เงานั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้จนไอสามารถเห็นใบหน้าได้ชัดเจน มันเป็นใบหน้าของชายชราที่ดูทุกข์ทรมาน ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้นในหัวของไอซ์ช่วยฉันด้วยปลดปล่อยฉัน ไอซ์รู้สึกเหมือนโลกรอบตัวหมุนวนก่อนที่เขาจะหมดสติไป เมื่อไอซ์ลืมตาขึ้นเขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นโดยมีจอห์นนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆคุณเป็นยังไงบ้างครับจอห์นถามด้วยความเป็นห่วง ไอซ์ลุกขึ้นนั่งช้าๆผมเห็น ผมเห็นอะไรบางอย่างมันพยายามจะบอกอะไรผม จอห์นมองไอซ์ด้วยสายตาเห็นใจผมก็เห็นเหมือนกันครับ มันเป็นวิญญาณของเจ้าของบ้านคนก่อนผมจำหน้าเขาได้จากรูปเก่าๆในบ้าน ไอซ์นิ่งคิดครู่หนึ่ง เราต้องหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาและทำไมวิญญาณถึงไม่ไปผุดไปเกิด ทั้งสองคนเริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมในบ้านพวกเขาพบเอกสารเก่าๆที่เล่าถึงประวัติของบ้านและครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ จากการสืบค้นพวกเขาพบว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นของตระกูลที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลแต่มีเรื่องราวน่าสยดสยองซ่อนอยู่เบื้องหลังเจ้าของบ้านคนแรกเป็นคนโหดร้ายเขาทรมานและฆ่าคนรับใช้หลายคนโดยซ่อนศพไว้ในห้องใต้ดิน นี่มันโหดร้ายเกินไปแล้ว ไอซ์พูดพลางส่ายหน้า จอห์นพยักหน้าเห็นด้วย และนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านหลังนี้ถูกสาปแช่งวิญญาณของเหยื่อที่ถูกฆ่าอาจยังวงเวียนอยู่ที่นี่ ไอนึกถึงวิญญาณที่เขาเห็นในห้องใต้ดิน แต่วิญญาณที่เราเห็นมันดูเหมือนจะเป็นเจ้าของบ้านคนสุดท้ายไม่ใช่เหยื่อ บางทีเขาอาจจะรู้ความจริง และพยายามจะแก้ไขอะไรบางอย่างแต่ถูกฆ่าก่อน จอห์นเสนอความคิดเห็น ไอพยักหน้าเห็นด้วย เราต้องหาวิธีช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ และแก้คำสาปของบ้าน ทั้งสองคนเริ่มค้นหาวิธีแก้คำสาปพวกเขาพบตำราโบราณที่พูดถึงพิธีกรรมในการปลดปล่อยวิญญาณ ขณะที่กำลังเตรียมทำพิธีไฟในบ้านก็ดับวูบลงอีกครั้งเสียงกรีดร้องและเสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เราต้องรีบทำพิธี ไอตะโกน พวกเขาเริ่มท่องคาถาและจุดเทียนตามที่ตำราระบุขณะที่กำลังทำพิธีวิญญาณหลายดวงปรากฏตัวขึ้นรอบๆพวกเขา ไอรู้สึกถึงพลังงานมหาศาลที่กำลังถาโถมเข้าใส่ เขาพยายามทำพิธีต่อไปแม้จะรู้สึกเหนื่อยล้า ในที่สุดแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดวิญญาณทั้งหมดค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเสียงกระซิบ ขอบคุณ เมื่อทุกอย่างสงบลงไอซ์และจอห์นมองหน้ากันด้วยความโล่งอก เราทำสำเร็จแล้ว ไอซ์พูดพลางถอนหายใจ จอห์นพยักหน้า ใช่ครับบ้านหลังนี้คงจะสงบสุขได้เสียที ไอซ์มองไปรอบๆบ้านรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปไม่มีความรู้สึกหนาวเย็น หรือความหวาดกลัวอีกต่อไป ผมคิดว่าคดีนี้จบแล้วละครับ ไอซ์พูดพลางยิ้ม แม้ว่าเขาจะไม่สามารถรายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้แต่ไอซ์ก็รู้ว่าเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ในบ้านหลังนี้มาเป็นเวลานาน เมื่อไอซ์ออกจากบ้านในเช้าวันรุ่งขึ้นเขารู้สึกว่าตัวเองได้เปลี่ยนไปประสบการณ์ครั้งนี้ ทำให้เขาเข้าใจว่ายังมีสิ่งลึกลับในโลกนี้ที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ มีสิ่งลึกลับในโลกนี้ที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นไอซ์กลับมาที่สำนักงานเพื่อรายงานผลการสืบสวนเขาตัดสินใจที่จะไม่เปิดเผยเรื่องราวเหนือธรรมชาติทั้งหมด แต่รายงานเพียงว่าคดีฆาตกรรมนี้เกี่ยวข้องกับประวัติอาชญากรรมในอดีตของบ้านหลังนั้น ผู้บังคับบัญชาของไอซ์ประทับใจกับผลงานของเขา คุณทำได้ดีมากไอซ์ผมไม่คิดว่าคุณจะสามารถไขปริศนานี้ได้ ไอซ์รู้สึกภูมิใจแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกหนักใจที่ต้องปกปิดความจริงบางส่วน ในช่วงสัปดาห์ต่อมาไอซ์สังเกตว่าตัวเองเริ่มมีความสามารถแปลกๆ เขาสามารถรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างรอบตัวและบางครั้งก็เห็นภาพนิมิตของเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาตัดสินใจไปพบจอห์นคนดูแลบ้านเพื่อปรึกษาเรื่องนี้ มันเป็นผลจากพิธีกรรมนั้นแน่ๆครับ จอห์นอธิบาย คุณได้สัมผัสกับพลังงานเหนือธรรมชาติ มันอาจทำให้คุณมีความสามารถพิเศษบางอย่าง ไอซ์รู้สึกทั้งตื่นเต้นและกังวล ผมควรทำยังไงดีครับ จอห์นยิ้มให้กำลังใจ ใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นสิครับ คุณเป็นนักสืบที่ดีและตอนนี้คุณมีความสามารถพิเศษที่จะช่วยให้คุณแก้คดียากๆได้ ไอซ์พยักหน้าเห็นด้วยเขาตัดสินใจที่จะใช้ความสามารถนี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และแก้ไขคดีที่ยากจะไขปริศนา ในเดือนต่อมาไอซ์ได้รับมอบหมายให้สืบคดีการหายตัวไปของเด็กหญิงคนหนึ่ง ด้วยความสามารถพิเศษของเขาไอซ์สามารถมองเห็นภาพนิมิตของสถานที่ที่เด็กหญิงถูกซ่อนตัวอยู่ทำให้เขาสามารถช่วยเหลือเธอได้ทันเวลา ชื่อเสียงของไอซ์เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการสืบสวน เขากลายเป็นนักสืบที่มีอัตราการแก้คดีสำเร็จสูงที่สุด ในประวัติศาสตร์ของกองสืบสวน แม้ว่าไอซ์จะประสบความสำเร็จในอาชีพแต่เขาก็ต้องเผชิญกับความท้าทาย ในชีวิตส่วนตัวการมีความสามารถพิเศษ ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและแตกต่างจากคนอื่น หนึ่งปีผ่านไปไอซ์ได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่บ้านหลังเก่าอีกครั้งเขารู้สึกหวั่นใจแต่ก็ตัดสินใจกลับไปที่นั่น เมื่อมาถึงเขาพบว่าบ้านถูกปรับปรุงใหม่ และมีครอบครัวหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่แต่พวกเขากำลังประสบปัญหากับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ไอซ์ใช้ความสามารถพิเศษของเขาสำรวจบ้านและพบว่ายังมีวิญญาณบางดวงหลงเหลืออยู่เขาต้องเผชิญหน้ากับความกลัวและความทรงจำในอดีตเพื่อช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น ในระหว่างการทำพิธีกรรมไอซ์ได้พบกับวิญญาณของเจ้าของบ้านคนแรก ที่เคยทำเรื่องโหดร้ายวิญญาณนั้นพยายามต่อต้านและทำร้ายไอซ์ ด้วยความช่วยเหลือของจอห์นและครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านไอซ์สามารถเอาชนะวิญญาณร้ายและปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมดได้สำเร็จ หลังจากเหตุการณ์นั้นไอซ์รู้สึกว่าตัวเองได้เติบโตขึ้น ทั้งในฐานะนักสืบ และในฐานะมนุษย์เขาเข้าใจถึงความสำคัญของการเผชิญหน้ากับอดีตและการให้อภัย ประสบการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้ไอซ์กลายเป็นนักสืบที่มีความสามารถพิเศษ และมีความเข้าใจในเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาใช้พรสวรรค์ของตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และแก้ไขคดีที่ยากจะไขปริศนา แม้ว่าเส้นทางของเขาจะไม่ง่ายแต่ไอซ์ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น เขาได้เรียนรู้ว่าโลกนี้มีสิ่งลึกลับมากมายที่รอการค้นพบ และเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ที่รออยู่เบื้องหน้า เรื่องราวของไอซ์ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวของการสืบสวนคดีเท่านั้น แต่ยังเป็นการเดินทางค้นหาตัวตน และการเติบโตทางจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ดีขึ้น และเข้าใจโลกรอบตัวมากขึ้น